สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องนักท่องเที่ยวใน สปป.ลาวที่เสียชีวิตนะครับ จากการดื่มเหล้า เอามาคุยเรื่องการเสียชีวิตของคนใน สปป.ลาวก่อนนะครับ ถ้าการเสียชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะการอุบัติเหตุหรืออะไรเนี่ย เจ้าหน้าที่ลาวเนี่ย ตำรวจเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ คือถ้าเกิดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ มีคนเสียชีวิต เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ กว่าจะมา จะมาคือตำรวจจราจรนะครับ จะมาวัดศพระหว่างจากความยาวตรงนี้จากถนนเท่าไหร่ ศพอยู่จะสภาพยังไง วัดเสร็จก็คือกลับนะครับ แล้วกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงๆที่จะมานะ ก็นาน รอไปเถอะครับ พอมาแล้วที่ตำรวจเขามาทำอย่างเงี้ย ถ้ามีญาติเนี่ยมารับ ทางจราจรเนี่ยจะเก็บเงินกับญาติแล้วนะครับ คือการวัดการอะไรเนี่ยเป็นหน้าที่ของตำรวจ ส่วนตำรวจนะก็รอ ถ้ามีญาติมา อ้าว ได้ละเงิน จะน้อยจะมากอยู่ขึ้นกับฐานะ แค่เนี้ย แต่ถ้าเป็นคนรวยได้รับอุบัติเหตุเป็นลูกคนรวยหรือญาติคนรวยอย่างเงี้ย ตำรวจนี่ระดับหัวหน้าระดับอะไรจะมาหมดครับ บริการให้อย่างดีไปถึงบ้าน พอไปถึงบ้านแล้ว คือเงินนะอาจจะไม่ได้ เพื่อนๆว่าอาจจะไม่ได้เพราะอะไรรู้เปล่าครับ ทางเงินเนี่ยทางเจ้าของศพเจ้าของงานเนี่ยเขาจะให้กับหัวหน้าใหญ่ของตำรวจเลย เป็นเรื่องที่ว่าเจ้าของงานเนี่ยเจ้าของคนตายเนี่ยเขาจะให้ ถ้าคนรวยนะครับเขาจะให้ไป แล้วก็ให้หัวหน้าใหญ่แล้วไปแบ่งกันเอง แต่ไม่ได้หรอก ร้อยทั้งร้อยยังไงก็ไม่ได้ แต่ตำรวจที่ไปอ่ะ ที่ไปนี่อาศัยว่ามีเหล้ามีเบียร์กินมีอาหารให้กินแค่นั้นพอ นั่นคือจบ นี่คืองานศพ การเสียชีวิต นี่คืออยู่ต่างแขวง แล้วก็กรณีของนักท่องเที่ยวที่เป็นต่างประเทศเนี่ยนะครับ ถามว่าสถานที่ท่องเที่ยวนั่นน่ะ มีไหมตำรวจท่องเที่ยว ไม่มี มีไหมกู้ภัย ไม่มี แล้วเหล้าที่ดื่มเนี่ย รู้ไหมว่ามันไปต้มจากไหน ประเทศลาวเนี่ยตั้งแต่เหนือจรดใต้ต้มเหล้าได้เสรีครับ เหมือนเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ธรรมดาเนี่ย บ้านหลังไหนจะต้มก็ต้ม คุณภาพจะเป็นยังไง รสชาติจะเป็นยังไง แล้วทำไมคนลาวไม่กินล่ะครับ ทำไมหันไปกินเบียร์ลาว เพราะเขารู้ว่าเหล้าตัวเนี้ยมันจะกินดีหรือว่ามันจะเป็นอะไร เขาไม่ได้สน คนต้มก็ไม่ได้สน ท่านเคยสังเกตไหมครับ ว่าที่ด่าน ทุกด่านมันจะมีร้านค้าปลอดภาษี เหล้ายี่ห้อดังอะ บอกก็ได้คือระหว่าง Black Label กับ Red Label เนี่ย ที่ลาวทำไมขายถูก ถ้าเป็นคอเหล้าจริงๆจะรู้ว่ามันไม่ใช่รสชาติที่ขายในไทยนะครับเหล้าแรปเบส มันจะมาจากจีนมั้งเวียดนามมั้งมา คราวนี้บอกนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เสียชีวิตนะกินวอดก้า วอดก้ามันเหล้าขาว มันไม่ต้องกลั่นให้เป็นสีเหมือนอะไรให้ยากนี่ฮะ แล้วระบบแพ็คเนี่ย พวกเวียดนามพวกจีนซื้อแค่แพ็คมาแล้วซื้อเหล้าถูกๆเหล้าขาวจากลาวเนี่ยมาใส่ขวดแล้วก็แพ็คให้เหมือนของนอก นักท่องเที่ยวเขาอาจจะงงนะครับว่า เอ๊ะรสชาติไม่เหมือนที่ฉันกินนะอย่างวอดก้าสมินอฟเนี่ยวอดก้ามันก็มีหลายยี่ห้อนะฮะ แต่คราวเนี้ย คือที่กินเนี่ยเขาไม่นักท่องเที่ยวเขาอาจจะคิดว่ามันอาจจะ ต่างประเทศรสชาติอาจจะไม่เหมือนกันเขาก็กิน พูดถึงอาหารการกินเหมือนกันนะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยอาหารการกินสังเกตที่ประเทศไทยนะครับ เมืองพัทยาเมืองภูเก็ตใหญ่ๆที่มีกรุ๊ปจีนมาเที่ยวเนี่ย สิ่งที่ไกด์เขาคิดหนักที่สุดก็คือเรื่องอาหารนะครับเขาจะมียาแก้ท้องเสียเลยครับเพราะว่าไงครับนักท่องเที่ยวจีนประเทศจีนเนี่ยอาหารรสชาติเขาจืด รสชาติจะจืดๆ เป็นหลักแต่พอมาเมืองไทยไกด์เขาพาไปเที่ยวมาเที่ยวทะเลต้องกินอาหารซีฟู้ดอยู่แล้วนะครับจากคนที่เคยกินอาหารบางๆนะ มากินอาหารซีฟู้ดเนี่ยโอ้โหท้องนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับโรคกระเพาะไกด์เขาจะพกยาเฉพาะท้องเสียเนี่ยแพ็คเบิ่มไว้สำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยครับ แล้วมาพูดถึงอาหารที่ลาว ที่ทำขายถามว่าได้มาตรฐานไหมแม้กระทั่งในโรงแรมผมว่าไม่ได้มาตรฐานอะไรเลยนั่นนะมันไม่มีอ่ะ <coughs> ยิ่งของเวียดนามที่ทำออกมาเนี่ยนะสัมปทานเวียดนามเนี่ย ถามว่า เจ้าเมืองที่อยู่วังเวียงอ่ะ ถามว่าได้รับเงินจากโรงแรมนี่ไหมผมว่าไม่เหลือครับเพราะผมรู้ดีผมเจอมาหมดแล้ว แล้วปัดไหมถ้าเป็นข่าวอย่างเงี้ยมันเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยที่เร็วๆมาเนี่ยที่ซุ้มยาดองนะครับที่มีคนเสียชีวิตเสียอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ยาดองเนี่ยนี่ไทยกำลังกวดขันแต่ที่ลาวมันไม่ใช่ครับ <coughs> ขออภัยครับ ที่ลาวมันไม่ใช่ มันทำอิสระคุณจะทำไงก็ได้ ซื้อไปแล้วผมขายราคาถูกเนี้ยวอดก้าขวดหนึ่งถ้าของแท้วอดก้าสมินอฟในไทยเนี่ยตกประมาณเกือบ500นะครับขวดหนึ่ง แต่ที่ลาวเราไปทำอะ ซื้อเหล้าขาวอย่างโดยเฉพาะที่ว่าลาวที่ดังที่สุดเหล้าขาวเมืองคงเนี่ยที่ว่าดังๆแค่ไปใส่ขวดวอดก้าตีฉลากขึ้นมาแพ็คขาย ขวดละ120เนี่ย ฝรั่งเขาก็บอกถูกแล้ว เขาไม่คิดละเอียดว่าโอ้มีแบบมาตรฐานโรงงานยาสูบเลยเสียภาษีอะไรไหมเนี่ยภาษีมันปลอมขึ้นได้ในลาวอะครับ เนี่ย แล้วความรับผิดชอบไหมครับมีไหมไม่มีครับเห็นไหม ตายก็คือตายอะ มีตำรวจที่ไหนออกมาแถลงข่าวไหม ไม่มี กรณีนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ย เห็นคนหนึ่งเสียชีวิตมีโทรที่จะติดต่อได้ไหมว่าเกิดเหตุฉุกเฉินกับนักท่องเที่ยวติดต่อหมายเลขนี้หมายเลขนี้ตามโทรศัพท์ไม่มีครับที่ลาวเจ้าหน้าที่นะเขาไม่อยากไปเหนื่อยครับแต่ถ้าเขาได้เนี่ยเขาเอาเจ้าหน้าที่ที่ลาวเนี่ยถ้าได้ถ้าเอาแต่ถ้าจะให้ทำงานเหนื่อยนะเขาไม่เอาหรอกครับ <coughs> ลองคนจีนใช้ไปทำอะไรดูสิ จีนนี่มันรู้อยู่แล้วว่าเจ้าหน้าที่ในลาวนะง่าย แค่ว่าอยากได้อะไรแค่งัดเงินออกมาแค่ 200,000 500,000 กีบเนี่ย แหม่เรียกว่า ถ้าเป็นซักเสื้อผ้ามันซักตั้งแต่รองเท้ายันหมวกเลยครับ ทำให้เนี่ยครับถึงว่ามาตรฐานนักท่องเที่ยวที่ไปอะครับก็คือว่า พูดง่ายๆคุณ เหมือนกับว่าขาข้างหนึ่งอะของคุณเนี่ยอยู่ในโรงแล้วอีกข้างหนึ่งอยู่ในคุก คิดเอาง่ายๆ ที่ใครว่าบอกจากโลกสวยอยากจะไปอะก็ไปลองวอดก้าดูก็ได้ฮะ อยากพิสูจน์ว่าวอดก้าลาวกับวอดก้าไทยเป็นยังไงอะ เหล้า ทางด่านของไทยเนี่ยทำไมเขาเขียนติดด่านไว้ว่าห้าม 3อย่างที่ซื้อเข้ามา 3-4 อย่างเนี่ยก็คือเหล้า ไพ่ ซีดีแล้วก็โทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาจะถือเป็นหลักเลย บางคนไทยแล้วบอกว่าจะซื้อไปกิน ซื้อแบ็คไปสัก5ขวดเนี่ยบอกจะซื้อไปกินแต่ที่จริงจะไปขายต่อแต่เจ้าหน้าที่ไทยไม่ได้นะครับถ้าคุณซื้อไปกินเนี่ยเขาจะบิดฝาออกเลยครับ5ขวดอะ บิดฝาเปิดออกก่อนเลยแล้วก็ปิดคืนปิดฝาเปิดขอคืน เผื่อมีคนไทยที่แบบหัวหมอว่าบอกซื้อไปกิน5ขวดเนี่ยแต่เอาไปขายต่อไงครับ ซื้อขวด200ไปขายตัว700อย่างเงี้ยเนี่ยคือกำไร แต่ที่ลาวเขาไม่สนครับร้านค้าปลอดภาษีเนี่ยมีทุกอย่าง ขายให้ทุกอย่างราคาถูกเท่านี้อยู่ที่ว่าคุณจะมีความสามารถเอากลับประเทศคุณได้ไหมแค่นั้นเองนะครับ ครับเนี่ยครับเรื่องการเสียชีวิตอย่างเงี้ยผมถึงบอกว่าในลาวเจ้าหน้าที่ลาวอ่ะเขาไม่กระตือรือร้นหรอกครับเขาถือว่าเป็นเรื่องปกติ เหมือนหมูเหมือนหมาตายนะครับ ขนาดนักท่องเที่ยวอ่ะต่างประเทศยังขนาดเนี้ยแล้วคนลาวอ่ะไม่ต่างกับหมูหมาหรอกครับแค่นี้ คิดเอานะครับครับอีกทีนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากที่ติดตามสวัสดีครับ